โอ้คุณตาล ตาลเอ๋ยตาลอย่าให้ตาลยอดด้วนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่สงสัยลุงถ้าทำได้จริงปี54คงไม่เกิดน้ำท่วมสิเนาะ <laughs> ก็หวังว่าคงจะ พออ่านได้นะครับ เอาล่ะ กลับมาถึงว่า สิ่งนี้นะฮะตั้งแต่ปี54ลุงทำมาตลอดนะครับ ดีแล้วนะขอบคุณมากที่ได้ทักท้วงก็เหมือนกับเอาของเก่าๆของลุง จากคำถามหนูมาบอกเล่า90ผ่านจอนะครับให้ได้รู้ว่า ถ้าอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ลุงอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ ขออภัยมหาชนทั่วแผ่นดินศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์และสิ่งแวดล้อม 1. จะปฏิบัติการทดลองสลายเมฆหยุดฝนป้องกันน้ำท่วมด้วยสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองนะครับ 2. จะเห็นผลภายใน 48 ชั่วโมงไม่เกิน 7 วันฝนจะหยุดตกน้ำจะไม่ท่วมเพิ่มอีก จบเนาะ นอกนั้นก็มีโทรศัพท์ ให้ติดต่อถึงลุงได้สบายๆนะครับ ยุคสมัยนั้นก็ใช้ 084 978 7666 นะก็แปลว่า ลุงก็เป็นคนเปิดเผยเนาะ ก็อะไรก็ตามที่เรารู้ว่าเราทำได้ เราก็ทำไปตามความเข้าใจและความสามารถของเรา เมื่อเรามั่นใจก็ไปตีพิมพ์ไทยรัฐ 20,000 ถอน200 บาทครับท่านควักเอง <laughs> ปีนั้นเพราะว่ามันจะท่วมมันจะหมด ก็เลย ใช้จังหวะนี้นะครับ แล้วก็ที่แน่ๆนะฮะวันเสาร์ที่15ตุลาคม2506 2554วันเสาร์15ตุลาคม 2554โอเคนะก็แปลว่า perfect perfect นะครับ เอาล่ะมาถึงตรงนี้ถามว่า มันถึงยุคมันถึงเวลาหรือไม่ เราต่างก็อยู่คนละที่อยู่คนละมุมเมือง จะไหนเรามาตรงกันอยู่ที่จุด ลุงออกช่วยด้วย ยังไงก็ตามว่า สิ่งนี้ไม่ใช่บังเอิญหรอกครับผม มันมีช่องทางมันมีที่มา แต่ผู้คนน้อยคนมากฮะจะรู้คำว่าอะไรคือของจริงแท้ บัดนี้ก็ปรากฏแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวฟ้องร้อง นะให้ลุงทำ แล้วสิ่งนี้มันก็เป็นแบบ real time นะครับ มันเป็นปัจจุบันจริงๆเพราะฉะนั้นคำว่า real time นี่ของจริงแท้ มันก็ต้องไม่ต้องรอเวลาไหนเวลามันจะเกิดก็เกิดแล้วก็ทำไปตาม common sense ของลุงแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนหลายท่านก็คงจะ get ในสิ่งเหล่านี้ นะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าที่ได้ สื่อสารมายังลุงแล้วลุงก็